สวัสดีค่ะทุกคนที่ร่วมเดินทางค้นหาคำตอบกับคำถามที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาเดินทางกันต่อกับคุณริค วอร์เรนในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ค่ะ วันที่ 8 กำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย พระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นก็ทรงสร้างขึ้นแล้ว และดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ วิวรณ์บทที่ 4 ข้อ 11 พระเจ้าทรงปรีดีในประชากรของพระองค์ สดุดีบทที่ 149 ข้อ 4 คุณถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย ณ นาทีที่คุณถือกำเนิดเข้ามาในโลก พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นในฐานะพยานที่ไม่มีใครมองเห็น ทรงยิ้มที่คุณเกิดมา พระองค์ต้องการให้คุณมีชีวิต และการที่คุณเกิดก็ทำให้พระองค์ยินดีอย่างยิ่ง พระเจ้าไม่จำเป็นต้องสร้างคุณ แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะสร้างคุณ เพื่อความชื่นบานพระทัยของพระองค์เอง คุณเกิดมาเพื่อประโยชน์ของพระองค์ พระสิริของพระองค์ พระประสงค์ของพระองค์ และความเปรมปรีของพระองค์ การทำให้พระเจ้ายินดี การดำเนินชีวิตเพื่อให้พระองค์ชอบพระทัย ถือเป็นวัตถุประสงค์อันดับแรกของชีวิตคุณ เมื่อคุณเข้าใจความจริงนี้อย่างครบถ้วน คุณก็จะไม่มีปัญหากับความรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยอีกเลย ความจริงนี้พิสูจน์คุณค่าของตัวคุณ ถ้าคุณสำคัญต่อพระเจ้าถึงเพียงนั้น และพระองค์ทรงถือว่าคุณมีค่าพอที่จะรักษาไว้กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ คุณจะมีฐานะใดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก คุณเป็นลูกของพระเจ้า และคุณทำให้พระเจ้าพอพระทัยยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดที่พระองค์ได้ทรงสร้าง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระองค์ โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 5 ของประทานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าประทานแก่คุณคือ ความสามารถที่จะยินดี พระองค์ทรงสร้างคุณพร้อมกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 รวมทั้งอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ที่คุณจะมีได้ พระองค์ต้องการให้คุณมีความสุขกับชีวิต ไม่ใช่แค่ทนทนอยู่ไปเท่านั้น เหตุที่คุณสามารถมีความสุขได้ก็เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างคุณตามพระฉายาของพระองค์ เรามักจะลืมไปว่าพระเจ้าก็ทรงมีอารมณ์ด้วย พระองค์ทรงรู้สึกต่อสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้งมาก พระคัมภีร์บอกเราว่าพระเจ้าทรงเสียพระทัย ทรงหวงแหน และทรงพระพิโรธ ทรงรู้สึกเมตตา ทรงสงสาร ทรงเศร้าพระทัย และทรงเห็นใจ รวมทั้งทรงมีความสุข ทรงยินดี และทรงพอพระทัย พระเจ้าทรงรัก ทรงเปรมปรี ทรงชอบพระทัย ทรงเบิกบานพระทัย และแม้แต่ทรงพระสรวล การทำให้พระเจ้าชอบพระทัยนั้นเรียกว่าการนมัสการ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงปรีดีในคนที่นมัสการพระองค์และวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 147 ข้อ 11 อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วพระเจ้าชอบพระทัยก็เป็นการนมัสการ การนมัสการนั้นเปรียบเสมือนเพชร คือมีหลายเหลี่ยมหลายมุม ซึ่งคงต้องใช้หนังสือหลายเล่มจึงจะครอบคลุมความเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับการนมัสการ แต่ในตอนนี้เราจะดูแง่มุมสำคัญสำคัญของการนมัสการ นักมานุษยวิทยาได้สังเกตว่าการนมัสการเป็นความปรารถนาที่เป็นสากล พระเจ้าได้ทรงถักทอความปรารถนานี้ไว้ในอนูของชีวิตเรา เป็นความปรารถนาที่ฝังอยู่ภายในที่จะติดต่อกับพระเจ้า การนมัสการเป็นเรื่องธรรมชาติเช่นเดียวกับการกินหรือการหายใจ ถ้าเราไม่ได้นมัสการพระเจ้า เราก็จะหาสิ่งอื่นๆมาทดแทนเรื่อยไป แม้ว่ามันจะลงเอยที่ตัวเราเองก็ตาม เหตุผลที่พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีความปรารถนาเช่นนี้ ก็เพราะพระองค์ทรงปรารถนาผู้นมัสการ พระเยซูตรัสว่า พระบิดาทรงแสวงหาผู้ที่นมัสการ จากพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อ 23 คุณอาจจำเป็นต้องขยายความเข้าใจเรื่องการนมัสการ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภูมิหลังทางศาสนาของคุณ คุณอาจจะคิดถึงการนมัสการในคริสตจักรที่มีการร้องเพลง อธิษฐานและฟังคำเทศนา หรือคุณอาจนึกถึงพิธีกรรมต่างๆ เทียน พิธีมหาสนิท หรือคุณอาจคิดถึงการรักษาโรค การอัศจรรย์ และประสบการณ์ที่มีความสุขเต็มล้น การนมัสการครอบคลุมถึงสิ่งเหล่านี้ แต่การนมัสการยังมีอะไรมากกว่านี้อีก การนมัสการเป็นวิถีชีวิต การนมัสการไม่ใช่แค่ดนตรี สำหรับหลายคนคำว่านมัสการมีความหมายเหมือนกับคำว่าดนตรี พวกเขาพูดว่าที่คริสตจักรเรานมัสการก่อนแล้วถึงจะมีการสอน นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง ทุกส่วนของการประชุมในคริสตจักรถือเป็นการนมัสการ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ การร้องเพลง การสารภาพบาป การสงบใจ การนิ่ง การฟังคำเทศนา การจดบันทึก การถวายทรัพย์ พิธีบัพติศมา พิธีมหาสนิท หรือแม้แต่การต้อนรับคนอื่นๆ อันที่จริง การนมัสการมีมาก่อนดนตรี อาดัมนมัสการในสวนเอเดน แต่ไม่มีการกล่าวถึงดนตรีจนกระทั่งในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 4 ข้อ 21 พร้อมกับกำเนิดของยูบาล ถ้าการนมัสการเป็นเพียงดนตรีแล้ว คนที่ไม่เก่งเรื่องดนตรีคงไม่มีวันนมัสการได้ การนมัสการไม่ใช่แค่ดนตรี ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดนตรีคริสเตียน จะมีก็แต่เนื้อเพลงคริสเตียน เนื้อเพลงคือสิ่งที่ทำให้เพลงศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ทำนอง ไม่มีทำนองฝ่ายวิญญาณ ถ้าคุณเล่นเพลงโดยไม่มีเนื้อ คุณจะไม่มีทางรู้ว่านี่เป็นเพลงคริสเตียนหรือไม่ การนมัสการไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคุณ เรานมัสการเพื่อประโยชน์ของพระเจ้า เมื่อเรานมัสการเป้าหมายของเราคือการทำให้พระเจ้าชอบพระทัย ไม่ใช่ให้เราชอบใจ ถ้าคุณเคยพูดว่า ผมไม่ได้รับอะไรจากการนมัสการวันนี้เลย คุณก็นมัสการด้วยเหตุผลที่ผิด การนมัสการไม่ใช่เพื่อคุณ แต่เพื่อพระเจ้า แน่นอน การนมัสการส่วนมากได้รวมเอาองค์ประกอบของการสามัคคีธรรม การเสริมสร้างและการประกาศ และมีประโยชน์หลายอย่างในการนมัสการ แต่เราไม่ได้นมัสการเพื่อให้ตัวเราพอใจ แรงจูงใจของเราคือ ถวายพระสิริแด่พระผู้สร้างของเรา และทำให้พระองค์ชอบพระทัย ในอิสยาห์บทที่ 29 พระเจ้าทรงตำหนิการนมัสการแบบไม่เต็มใจและไม่จริงใจ ประชาชนถวายคำอธิษฐานที่จืดชืด คำสรรเสริญที่ไม่จริงใจ คำพูดว่างเปล่า และพิธีกรรมที่มนุษย์คิดขึ้น โดยไม่ได้คิดถึงความหมายด้วยซ้ำ เราไม่สามารถแตะพระทัยของพระเจ้าด้วยพิธีนมัสการตามธรรมเนียม แต่ต้องด้วยความรักร้อนแรงและอุทิศตัว พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้ด้วยปากของเขา และให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขา แต่เขาให้จิตใจของเขาห่างไกลจากเรา เขายำเกรงเราเพียงแต่เหมือนเป็นบัญญัติของมนุษย์ที่ท่องจำกันมา จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 19 ข้อ 13 การนมัสการไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ แต่มันเป็นชีวิตของคุณ การนมัสการไม่ใช่แค่การประชุมในคริสตจักรเท่านั้น พระคัมภีร์บอกเราให้นมัสการพระองค์เรื่อยไปจากสดุดีบทที่ 105 ข้อ 4 และให้สรรเสริญพระองค์ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงดวงอาทิตย์ตก จากพระธรรมสดุดีบทที่ 113 ข้อ 3 ในพระคัมภีร์เราเห็นคนสรรเสริญพระเจ้าขณะทำงานที่บ้าน ในสนามรบ ในคุก หรือแม้กระทั่งบนเตียง การสรรเสริญควรจะเป็นกิจกรรมแรกเมื่อคุณลืมตาในตอนเช้า และเป็นกิจกรรมสุดท้ายเมื่อคุณหลับตาในตอนกลางคืน ดาวิดกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไป จากพระธรรมสดุดีบทที่ 34 ข้อ 1 กิจกรรมทุกอย่างสามารถเปลี่ยนให้เป็นการนมัสการได้ เมื่อคุณทำสิ่งนั้นเพื่อสรรเสริญ เพื่อพระสิริ และเพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย พระคัมภีร์กล่าวว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทาน จะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตาม จงกระทำเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า จากพระธรรม1โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 31 มาร์ตินลูเทอร์กล่าวว่า ผู้หญิงก็สามารถรีดนมวัวเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ก็โดยการทำทุกสิ่งเหมือนคุณกำลังทำถวายพระเยซู และโดยการพูดคุยกับพระองค์ตลอดเวลาขณะที่คุณทำสิ่งนั้น พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ จากพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อ 23 นี่คือเคล็ดลับของวิถีชีวิตแห่งการนมัสการ คือการทำทุกสิ่งเหมือนคุณกำลังทำถวายพระเยซู พระคัมภีร์ฉบับ The Message แปลแบบถอดความว่า ให้คุณใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการนอน การกิน การไปทำงาน และการเดิน เหมือนกับการถวายเครื่องสักการะแด่พระเจ้า จากพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 1 งานจะกลายเป็นการนมัสการเมื่อคุณอุทิศถวายมันแด่พระเจ้า และทำงานนั้นโดยรู้สึกถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ เมื่อผมตกหลุมรักภรรยาของผมเป็นครั้งแรก ผมคิดถึงเธอตลอดเวลา ขณะทานอาหารเช้า ขับรถไปเรียนหนังสือ นั่งในห้องเรียน เข้าแถวคอยซื้อของที่ตลาด เติมน้ำมันรถ ผมหยุดคิดถึงเธอไม่ได้ และคิดถึงทุกสิ่งที่ผมชอบในตัวเธอ การคิดถึงแบบนี้ช่วยผมให้รู้สึกใกล้ชิดกับเค แม้เราจะอยู่ห่างกันหลายร้อยไมล์ และเรียนกันคนละมหาวิทยาลัย ด้วยการคิดถึงเธอตลอดเวลาแบบนี้ ผมก็เข้าสนิทอยู่ในความรักของเธอ นี่คือการนมัสการที่แท้จริง คือการตกหลุมรักพระเยซู แล้วมาร่วมเดินทางค้นหาความหมายของชีวิตกันต่อในครั้งต่อไปค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ